สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนดังดวงปังถูกลอตเตอรี่ อิจฉา อาภาพรเฟี้ยวฟ้าว สองดาราดวงปัง ถูกลอตเตอรี่ชุดใหญ่ ราวกับนัดกันมา อาภาพรเฟี้ยวฟ้าว สองดาราดวงปัง ถูกลอตเตอรี่ชุดใหญ่ ราวกับนัดกันมา ด้านอาภาพรได้เป็นแสน ส่วนเฟี้ยวฟ้าวไม่น้อยหน้า ถูกเลขท้ายสองตัว หกสิบสี่ ใบ ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าแม่วงการหวยที่ถูกหวยเก่งไม่ไหว อย่างไฮอาภาพรนครสวรรค์กับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ที่ล่าสุดดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ชุดใหญ่ทั้งคู่ โดยไฮอาภาพรได้รวบรวมลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมาโชว์ หลังจากการลงทุนซื้อกับเพื่อน และเมื่อตรวจก็พบว่าถูกรางวัลอีกเช่นเคย คิดทั้งหมดเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งนักร้องดังบอกว่าหักลบแล้วก็ยังได้กำไรกว่าเกือบๆคนละ สองหมื่น งวดนี้ไม่โบอีกแล้ว งวดหน้าหุ้นกับเพื่อนต่อแน่นอน แต่ถ้าแฟนๆคนไหนคิดจะซื้อตามน่าจะยากหน่อยนะ เพราะว่าอาภาพรซื้อแต่ละงวดนับหลายร้อยใบ มีแทบทุกเลขจ้า ในขณะที่เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ก็ถูกลอตเตอรี่เช่นกัน โดยเจ้าตัวโพสต์ว่าเลขที่อิมตั้งใจซื้อในครั้งนี้คือเลขของ แฮชแท็ก พระพุทธเจ้าทันใจ องค์หนึ่งร้อยเก้า เลข หนึ่งศูนย์เก้า ข้าพเจ้าเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้ ถูกลอตเตอรี่ ศูนย์เก้า จำนวน หกสิบสี่ ใบ ในวันนี้อิมได้บูรณะ แฮชแท็ก พระพุทธเจ้าทันใจ องค์ที่ หนึ่งร้อยเก้า ใกล้สมบูรณ์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยแร่ศักดิ์สิทธิ์ไหลเขียวทั้งองค์ท่าน งดงามเหลือเกินเจ้าค่ะในการบูรณะครั้งนี้ เป็นงานที่ต้องค่อยๆทำ แปะมัดแร่ไหลเขียวทีละเม็ด ด้วยความศรัทธา แฮชแท็ก อิมขอกราบขอบพระคุณ แฮชแท็ก พญานาค ที่เคียงบ่าเคียงไหลลูก ที่ช่วยลูกบูรณะพระพุทธเจ้าเน้อ ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ข้าพเจ้า เฟี้ยวฟ้าว แฮชแท็ก ขอยกบุญนี้ทั้งหมด แฮชแท็ก ที่ลูกหมั่นเพียรบูรณะพระพุทธเจ้าขอถึง แฮชแท็ก กัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน แฮชแท็ก ขอบุญใหญ่นี้โปรดถึง แฮชแท็ก กัลยาณมิตรที่รักทั่วทุกแห่งหน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ